เด็กๆอยู่กับแม่ เด็กๆอยู่กับแม่ นี่ ลืมตาแล้วลืมตาทั้งสองแล้ว เว้ยเว้ย เว้ย ตอนกินอิ่มนะนี่ตอนกินอิ่ม ตอนกินอิ่มก็กวนแม่ กวนแม่ กินอิ่มแล้วก็กวนแม่ เย้เย้เย้ไหนเอ้ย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  ไหนไหนดูหน้าสิดูหน้าสิ ว้าย ดูหน้าหนูสิ หน้าหนูสิดูหน้าหนูสิ นี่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 อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งไหนไหนดูหน้า ไหนดูหน้าหนูสิดูหน้าหนูสิ ดูหน้าหนูสิดูหน้าหนูสิหนูน่ารักไหม บอกสิหนูน่ารักไหม อืม อืมมุดหาแต่นมมุดหาแต่นมมันเคี้ยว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 มากเลยมันเคี้ยวมากเลยอืมอืม อืม มุดหานมละมุดหานมละ น่า เจอแล้วเจอหัวนมแล้วอืมดูดู นั่นนั่น นั่น อืมอืม อืมอร่อยอร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลยอืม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  อืมตัวนี้เขาอิ่มแล้วนะเนี่ยอิ่มแล้ว หนูอิ่มแล้วเนี่ยหนูอิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วเหรออ่ะอยาก อยากโชว์หน้าอยากโชว์หน้าเอ้ยอยากโชว์หน้าหนูน่ารักไหมคะ หนูอยากโชว์หน้าเฮ้ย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 นี่นี่นี่ แต่ละตัวแต่ละตัว